ได้มาเมื่อตอนบ่ได้มา
ไอ้แม็ก
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มื้อนี้รู้สึกว่าศิลปินมาสมัครหลายหลาย
น้ำน้ำเป็นเมียไหนบ่
นะ
น้ำเป็นเมียไหนบ่
แต่แต่เขาไปเบิ่งใน YouTube ก็เขียนว่าจอป่าสีเป็นมันก็สิมีผม
บ่บ่ มื้อนี้มื้อนี้เขาจะน้ำเลี้ยงกัน อ่ากุลูนางอ้วนตอนเมียขายอีกุลูเมีย เป็นเมียเป็นเป็นเมียไหนบ่
โอ้ยผมก็บ่ค่อยได้เล่นเรื่องนี้ครับ
sample มาเรา sample มึงด้วย sample เสียง เราลำเสียงผู้หญิง
สมมติว่าเมียอะไรกุลูเจ้าจะเป็นกุลูเจ้าเจ้าโศกเป็นเจ้าเจ้าโศกให้ฟังกันน่ะ
ติ๊กต็อกไหมลองเสียง ลองเสียงล่ำผู้ยิ่งไหม
เอาลอง sample กันนะครับจังน้อยจังน้อย
เอามาแอปเปิลให้ฟังเนี่ย
สองเสียงเลยสองลูกบาเลย
เอาอีหลีน่ะ
เออ
ที่จะลงติ๊กต็อกไหม
อีดีอีดี
อันนี้กับหัวหน้าวงก็กันนี่
คาเทีย
มา มันหาน้อง เปรียบแล้วคือยาหอมแฟนแฟนลมจนแน่นอ่าง
บาง
คนยืนบางคนนั่ง บางคนผู้สาดทายามเศร้าจนคำแลง
เอาพระเอกมาพระเอกพระเอก
เอาเสียงเพลงมัน
พระเอกพระเอกพระเอก
ข้าวนุ่มน้อย
โอ้ยอย่าบาดเท้านุ่ม
แนวปูดออกมาตายเหลือใจลายเด็ดน้อง ภาคชีวาแก้ว
เสียงวันวันกับไปในเต้นวัดโจคุณ
อยากเห็นโต เดสิเป็นโตจังได้นอ สิเป็นโตจังได้นอ
ไป ออกจากเฮียนเขาไปเดี๋ยวนี้
เดดนอ มา
เอานี่พูดอ่ะ
คำจอดอกต่อก่อน แฟนฟัง เอ้ย
พูดอ่ะ เสียงพระเอกมาป้าด
น้องกาฟังไอ้เบา เอบุญจันทร์
ให้คือมาถือชี้วะดิ
ฮะ
ให้มันคือมาต้องชี้อย่างไร
บ่ได้งอชี้ปานไหนเด้ บ่ได้เงินเด้อบ่ได้ทานไงปานนั้นแหม
อืม
ล่ำก่อนชี้กันเด้
อืม
เสียงเราล้ำบอลบอลกับไปในเต้นบอลโจคุณ
เอาลำเสียงผู้หญิงให้ฟังแน่
อันนี้เพชรมึงกุยนี่สิ
อันนี้มาสมัครนี่ครับด้วยว่าจังไดนี่
เอา
อยากอยากมาอยากมาขอลองสองสามเพลง
สิบหกปีคือเหมือนหมู่เพิ่นบ่นี่
บอสาม
หกสิบเอ็ดจ้ะ
โอ้สามที่มา
อยากฟังเสียงผู้หญิง
โอ้ยแต่ว่าเสียงโพดโพด เสียงคักขนาดเลย
สามสิบห้าปีใหญ่ปั้นนีมีหมอยไป
ตีบอาญะ
ไอ้แม็กเด็
ฮะ
แม็กกี้เด็
เพิ่นบ่มาตัว
มันอยู่ไกลเพนเลยว่ามามันไกล
เคยลองเคยล้ำอยู่ใส่
อยู่ไม่ครับ
ส่วนมากส่วนมากกะสิ ไปน้ำงานอันรถแห่นี่กะสิไปน้ำงานแบบขึ้นบ้านใหม่แบบ
เที่ยวเขาไปบ่นี่
โอ้ยเกี่ยวเข่าไม่เห็นหุงเกี่ยวตัวเอ้ย
อืมเออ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 แม่นของเรา
มันสิบาดมือซะแล้ว
เออแม่นของเรา
ไปทำงานงานมันเกิดไปว่า
ไปอยู่จ้า
บ่อยากมาร่วมงานกับผู้ลูกติ
ฮะ
บ่อยากมาร่วมงานกับผู้ลูกติ
ก็อยากไปอยู่แล้วแต่ว่าวาสนาผมจะถึงเพิ่นบ่ซั่นดอก
เพิ่น
วงเพิ่นกว้างเนาะ
จะถึงมาถึงมาจะใช้
มารับต่อฟ้าสมศรีครับ
ชอบฟ้า
ชอบ
ที่ดังให้ติ๊กต็อกไหมครับ
ติ๊กต็อกเลย
เมื่อได้จะยกโซฟาว่า
จวดจวดดิก่อนมึงดูเสียงผู้ยิ่งจวดดิก่อนมึงดู
หากอายหลายหวังสิมาตายนะ
โอ้ฝ่ายกับฝ่ายด้วยบัดนี้
จังนี้พ่อแม่มา
สูงกว่านี้อีกสูงอีกสูงอีก
หอบเอาผ้า มานำพี่
พูนน่ะ
มาเจ้าน้อง
ปาด ฝ่ายนฤมุนอายเลย
เจ้าว่าญี่ปุ่นไหลมากบ่
ครับผม
ให้โซฟา เจ้าว่าญี่ปุ่นลูกคุณบ่
เกินมาไอ้ไรยี่หลีอยู่ซุมือเนาะสิบ่เกินเพ่งนี่ขาข่อยคักแน่แต่
หมอลำชอบฟ้า
กุยน่ะมันโต
คุยว่า
กุยน่ะมันโต
ญี่ปุ่นลูกคุยบ่
สวัสดีน้องเดียค่ะ
เออ เข้าท่าเข้าท่าเสียงเสียงเสียงสุดยอดเลย
สำคัญเนาะ
หน้าตาร้อนๆจังข่อยคือบ่ได้ได้เสียงจังซี่เนี่ย
เออ
รอกับสร้างตัวหำหน่อยคือเก่าละ
ว้า
เพื่อนเจ้าของเดินลากไปยอม
โอ้ย
โอ้
แต่คำมึงกันน่ะ
อีหลีบ่ล่ะ
ว้ายอีนี่มาละแต่เข้าทางเป็นได้เลย เจ้าเป็นเอื้อยให้เจ้าเป็นไอ้
ได้หมดสดชื่น
เอาดี
ฮะ
เจ้าเจ้าเอาดีๆเจ้าเป็นเอื้อยคือเป็นไอ้ข่อย
นั่งก็ออกทั้งคุณแล้วหลาย
ว้า
โอ้ย
เอาเก้มดกระได
เอามั่งเอามั่งอ่ะ
อันนั้นกัน
ขอโทษที
เออนั่นแหละเขาเรียกว่า
นางออกทั้งคุณแบบ
แม่แต่งตัววันนี้ไม่ได้ตีมคุณแม่นะป่ะ
เออ
ความสามารถแล้วไหม
พอน้องเนียนๆเลยบ่
แต่ว่าคะแนนหลายกับพอดีเลยมันเจ็บ
เออเออ
นี่แหละเนาะ
เอาก่อนน้องเนี่ยนะลูก
กอดน้องกอดน้องให้แน่น
สู้สายยันเลยสายใยตัวนี้
ๆอ้อมแขนของอายมันมีไออุ่น
พูนน่ะ
ยามหนาวใจ รู้ไหมฉันต้องการคุณ
เออแหละ
เพลงของใครเพลงของใครเพลงของใคร
สายใยแหละเนาะ
ไอ้ยายอุดมพร
แม่นจ้ะ
สายใยเพชรบ้านแพง
ไอ้อันไอ้โจแล้วอยู่ใส่ก่อน
เรานั่งอยู่เต็นท์เรารับแขกอยู่เราเรารับแขกอยู่รอคิวครับรอคิวจังหน่อยเด้อ
อันนี้ก็น่าเอกไหม
ว่าหน้าเพชรคุณคุยกันได้
เออนี่นางเอก
เมื่อนั้น
นางเบียร์เฮากำลังสิแต่งหน้า
โอเล่แล้วกับคนรถแห่ด้วยกันเนี่ย
กำลังสิแต่งหน้ากำลังสิแต่งหน้านางเอกน้อยเฮา
เรียกว่า
บ่ฮอดเวลาแต่งหน้าติลูก
เปิดโอกาส
เด้กำลังสิแต่งกำลังสิแต่งอ่า นางเอก เบียร์น้องเบียร์พี่น้อง
พ่อ พ่อ
อนาคตข้างหน้า
นี่แม่
เอาคือท่าจังสัน
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน
บ่ได้รับไปนอนเลย
เออ
โอ้
รับให้พ่อยงยุทธฟังจักก่อนเนี่ย
เอาลองว่าบ่ลองบ่ด้วย
พ่อยงยุทธอยากฟัง
ซื่นทบๆพุ่นแหละ
น้องนี่มาแต่อายหลายคักนอกอีหลี สำลีลาวดีนะ มักเลวตานัน ไก่สวรรค์สันฟ้าขอ อาสาปีนไป
เรียกว่าตาเรียกว่าตาเรียกว่าตา
ได้
เรียกว่าตา
ใจน้องบ่วันกู
เสียงมันธรรมดา เป็นตลกเรื่องคุณเรื่องอ้วนว่าสุดยอดเลย
ใครไรไปได้เสียงเจ้าข่อยซื้อเอา
เอาลองมาเสียงเพลงกันนะ
เปลี่ยนข้อกันที่หลัง
เนี่ย
เปลี่ยนมา
หน้าตาจะข่อยพอหากินได้อยู่ดิ
เจ้าข้อคอยไปเจ้าค่อยเจ้ามา
ว้าย เต็มๆเลย YouTube กู
เอาเป็น
กินไปละเขา
จังไฟล้อ
เมื่อนี้เมื่อนี้ศิลปินเฮามาสมัครหลายหลายพี่น้อง นี่ยืนอยู่นี่ก็แม่นศิลปินที่มาสมัครใหม่
ทีนี้ศิลปินมาสมัครตอนนี้ก็กำลัง
หลายหลายตอนนี้กำลังรอคิวอยู่พี่น้องรอคิวนี่ยืนอยู่นี่ก็แม่นครับพี่น้อง เพราะว่า วงสาวน้อยเฮารับสมาชิกเรื่อยๆพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ ตอนนี้ ตอนนี้ขึ้นฉากขึ้นฟ้อนเสิร์ฟ แล้วก็มีลองโชว์อยู่เนาะ แต่ก่อนเต้นอย่างเดียว ร้องเล่นเต้นรำครบสุดเลย
เออเพลงหยัง เพลงหยังก็ลูกเพลงหยังก็ฮึเพลงหยังก็ฮึ
โชว์เพลงอย่างเนี้ย
เนี่ยมันน้ำข่อย
คาถาขอใจ
นั่งสาดก้น
เพลงเดียวเนาะอ่าค่อยขยับขยับขยับ
แต่งหน้าเขาว่านางเอกบ่ดิ
เมียนครับ
จน
แต่งหน้าขึ้น
จนเพราะว่าป้า
เบิ่งโทนหน้าผมว่าโทนหน้าคล้ายๆปันปันบ่เพราะว่า
แม่น
เออคือบ่
แม่น
คล้ายๆกันเนาะ
แม่น โทษหน้าโทษหน้านางเอก แต่งเขา
อันนี้น้องเบียร์ครับฝากฝากกันไปนั่นสาธุ
เออสาธุ
ขอเป็นหยังดอกว่าไปได้ละ
โลดเสียงอย่างนี้
แก้มสุจินตา
เบียร์กับสาธุป่ะ
โอ้สกาวเดือนเฮ้ยลืมไปสิ
แก้มสกาวเดือน
เอ้าครับ
อืมอืมอ่าอ่าอ่าลูกอ่า
กินโลดเนาะ
ขึ้นนานแล้วพี่น้องจะไปยูทูบเบอร์กันประชุม
แม่นประชุมจังโมงก่อน
บอสมาทุ่ม
ทุ่มครึ่งบ่โอ้ยพอออกมาก่อนเพิ่น
แล้วว่าไม่
เต้
หนูกะอาบน้ำออกมาตัวแล้วหนูจะอ่านแชทคือกัน
เต้
หนูก็อ่านไว้ตั้งแต่ก่อนนอนแล้วก็เร็วเลยแม่
ขณะนั้นที่สิออกมาเต้นใหญ่ทีหนึงพี่น้องพ่อพญาก็ได้ เป็นสมาชิก
ตาย ตายเข่าตายน้ำด้วย
อ้าวสู้ไปเรื่อยๆลูก ฝึกฝนไปแต่ละอย่างละอย่างเบิ่งสังเกตเบิ่งผู้ใดก็ เรียนวิชานำผู้นั้นเบิ่งอันใดงามก็เฮาก็เรียนเอาอันใดดีเฮาก็เบิ่งเอาเรียนเอา ศึกษาเอา จังค่อยนำถาม
เจ้าก็หัวมาแล้วนางอยู่หัน
อย่ามาใกล้ๆก็บ่บายครับเจ้าดอก
นี่คือน้องเบียร์พี่น้องแต่งหน้าขึ้นว่ามันนางเอก อืมอ่า ตอนนี้คิวยังบ่ทันว่างเลยเนาะคิวยังไม่ว่าง กำลังทดสอบเสียงเป่า อีกจะหน่อยจะได้ขึ้นไปซ้อม เทสเสียงเทิงเวที อ่า มีตั้งแต่มีตั้งแต่ เด็ก <laughs> เสียงอ่ะ
ยักยักหน่อยๆก็ว่าเอาก็ได้ดอก
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพรมาในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามที่ลุงกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ละพล Official ครับพี่น้องครับพอกัน ในช่วง
เอาอีกห้านาทีนะครับอีกห้านาทีนะครับ